ค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาสูตรนะคะข้าวหมกไก่แบบคลีนๆมาฝากกันนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ อกไก่ในลักษณะอย่างนี้นะ ประมาณ 2-3 นะคะ เลยเขาให้ผงมาเราก็ใส่ผงไปเลยนะคะ กลิ่นเครื่องเทศจะคลุกเคล้ามากเลยนะ หลังจากนั้นเราใส่นมนิดนึงนะคะ เราจะใส่นมประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ แช่ตรงนี้ไว้นะคะคลุกเคล้าค่ะให้เข้ากันนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ แช่ตรงนี้ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปเซียกันนะคะ ในกระทะแล้วถึงจะเอาไปหุงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเซียกันนะคะ โดยที่เราจะใช้นี่แหละค่ะอกไก่เนี่ยเซียพอประมาณเนาะให้มันสุกนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาเข้า นะคะ นี่เซียกันนะคะ เซียพอสุกเนาะ ค่อยๆเซียนะคะเซียไปเซียมา การเซียอย่างเงี้ยจะช่วยนะคะ ให้ไก่สุกเร็วด้วยนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าไก่เนี้ยมันจะไม่สุกเวลาเราเอาไปนั่นนะคะ ไปใส่ในหม้อหุงข้าวเนาะ คือเพื่อนๆอยู่บ้านเนี่ยก็มีแค่ผงโลโบนี่ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ทานคลีนแบบไม่เครียดกันเนาะ วันนี้นะคะเราไม่ได้ใช้เราจะใช้ข้าวกล้องนะคะ ในการทำนะคะ สีมันอาจจะไม่สวยเนาะแต่ทานคลีนเราก็ต้องทานอย่างนี้เนาะถ้าเกิดเป็นข้าวหอมมะลิพวกนี้มันจะสีสวยกว่านะคะใช้เบาๆก็ได้ค่ะไปกลางนะคะ นะคะ เดี๋ยวเจียเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปใส่นะคะ ในหม้อหุงข้าวกันค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะใส่ในส่วนของอกไก่ลงไปนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วไปกดหุงตามปกติกันค่ะ มาทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มเราจะใช้สารแทนความหวานค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ค่ะ เราคนนะคะ พอตั้งไฟนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดค่ะ เราใส่พริกลงไปนะคะ แหน่นะคะ กับต้นหอมนะคะ ทีนี้เราก็ใช้กระเทียมลงไปนะคะ นะคะใส่ไป เดี๋ยวเราปั่นกันค่ะ แค่นี้นะคะเราก็ได้ข้าวน้ำจิ้มน้ำข้าวมันไก่นะคะแสนง่ายกันแล้วแค่นี้เราก็ได้ข้าวมันแค่นี้นะคะเราก็ได้ข้าวหมกไก่แบบคลีนกันแล้วนะคะซึ่งอกไก่เน้นๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงาน raksukkapaap ก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ